สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ นะครับมาทำการย้ายนะครับจากบ้านสองคอนะครับไปที่ บ้าน นะครับ ท่าลาดนะครับ ตำบลนาโซนะครับ เที่ยวแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเที่ยวที่สองนะครับ เที่ยวแรกนะครับจะเป็น รถไถนะครับกับ แมคโครคันสีเหลืองนะครับ ทำการย้ายสองเที่ยวนะครับก็อยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับ ไกลจากที่ตรงนี้ไปประมาณ สิบกว่าโลนะครับ ทำการย้ายสองเที่ยวนะครับ จับด้วยจับด้วย ไม่ไม่ก็มันตะก็อาข้าง นี่ไหม ฮะ มันตะก็อาข้างกร้อยมันมันจะ ยกไอ้นี่กว่า เทรลเลอร์ก็จะเป็นรถจ้างนะครับ ยังไม่มีเป็นของตัวเอง ย้ายไปที่ท่าลาดครับ บ้านท่าลาด
ตลาด
ครับ
อ๋อได้งานที่นู่น
ไอครับ <laughs> พอดีเขามาจากกรุงเทพเหมือนกัน ครับ
กี่ไร่
เจ็ดไร่ครับ แต่เขาทำแค่ครึ่งเดียว ครับ
ลูกชายมามันก็ ง่วงนอนแน่นอนอยู่นั่นน่ะ
ครับครับให้เขาพักผ่อนก่อน เห็นอยู่เขาโพสต์อยู่
พอถามจะกลับยังยังบอกเดี๋ยวผมแฟนเกิดไม่เยอะไปเล่นด้วย
ครับ เดี๋ยวไป เล่นนู่นก็ได้ถ้าอันนี้ไม่ไม่ไกลครับ
อ๋อตลาดด้วย
จากนี้ไปสิบกว่าโล ตำบล ท่าโส
ตลาดเคยเคยได้ยินชื่ออยู่ยินชื่อบ่อยตลาดตลาด
ครับ <laughs> ครับครับ อ๋อไม่ก็ มันยั่วตะพวกเลิงมุนมันจันแล้วนะ คันเล็กขึ้นก่อนนะครับ ตามด้วยคันใหญ่ ครับ
ตามหมด
ทับห้วยเออ เอาเลี้ยวไปขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นวัดนะครับเป็นวัดบ้านสองคอนนะครับ
มันจะเป็นศิลป์ ศิลปะ เห็นว่าถ้าจบกันโค้งของหน้ากันของงูงูเงี้ยไปมันยังกิน
โอ้ โดนป้าย
ไปเลยไปเลย เออ เออ
มัว ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ติดตามชมผลงานของเราได้นะครับ วันนี้น่าจะได้เคลียร์ลิงอยู่นะครับ วันนี้เนาะหัวหน้าเนาะ ได้เคลียร์ลิงไหม
ได้ได้
ทำที่สูบน้ำก่อนนะ มีบ่อเก่าปลาเยอะเขาว่า
กี่วันจะได้จับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs>
โอ้ย ถ่ายน้ำได้หมด
จะใส่เพิ่มไหม
แล้วไป ฝากตัวด้วยใส่ครึ่ง ไม่ไม่ไอ้นั่น เราฟัง มาเลยครับ
มีไม้ ใส่แล้วไม่เป็นไรหรอกสายไฟอ่ะ
โอ้หลายอยู่เด้
<laughs>
ติดเป็นแถวเลยติดเป็นว่าเล่นเลยสายไฟ
จากป่าไม้ไปตรงไม่ได้บอก
นะ
ต้องไปทางป่า
จุดในขนาดเยอะ
ไปถึงได้
บ่ได้
ไม่ได้
พอมันบ่เคย
ไม่มีไม่ไม่มีที่เลี้ยวไหม
แม่นครับมันเลี้ยวบ่ได้
อยู่แคบ
ครับ
พอมันไปได้เส้นเดียวกับกับทางหุ่นกับขนาดทางมันยังไปบ่ได้อยู่ ทางนี้มันไปหักตรงกลางบ้าน
ครับ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ จัดการเรื่องสายฟงสายไฟก่อนนะครับ สายไฟเยอะมากนะครับ รถสูงนะครับ
เราจึงตึกบ้าพักมาเลย
ยางนี้ก็เป็นยางยางเก่า
โอ้ตึกลงรถตู้
ฮะ
ตึกลงรถตู้ก็
เจ้าเนาะ
ก็โอเคนะครับ ติดตามชมผลงานของเราได้นะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ
ล็อกไว้
เครื่องพักตึกไอ้เนี่ยอะไรก็บัตรเอา ចេញមកបាត់។